สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์หนุ่มพลังจิตพยากรณ์นะครับกับดวงรายวันของวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับดวงของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันจะเป็นอย่างไรใครที่ชมทาง TikTok นะครับ ช่วยกดหัวใจกดไลค์นะฮะแล้วก็ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับรับคำพยากรณ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญนะกดติดตามช่องอาจารย์ไว้ด้วยกันแล้วกันกดแชร์นะครับเพื่อให้คนอื่น ได้เจอทางออกในชีวิตนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากดูดวงกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวมีค่าครูที่ห้าร้อยบาทนะครับ กดหน้าโปรไฟล์นะครับของอาจารย์ได้เลยนะโอเค ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับดวงของคุณจะเป็นอย่างไร เริ่มต้นด้วยไพ่ใบนี้นะครับ Strength หมายถึงการที่คุณเนี่ยต้องอดทนดิ้นรนฝ่าฟันจนก้าวพ้นอุปสรรคนะครับยอดเยี่ยมไปเลยทีเดียวนะครับการเงินได้เก้าไม้เท้าโอ้โหต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นยังไงล่ะนะต้องบอกว่าช่วงนี้เจอปัญหาเยอะเลยนะครับ เงินไม่ได้เก็บเลยนะครับได้มาก็จ่ายกันเกลี้ยงเลย สุขภาพหกไม้เท้าถือว่า ช่วงนี้สุขภาพแข็งแรงนะครับแต่ให้ดูแลในเรื่องของการอดหลับอดนอนทำงานเยอะเกินไปคนโสดคุณยังปิดตัวเองนะ แปดดาบนะครับยังไม่เปิดใจไม่เปิดกว้างให้ใครเข้ามานะครับ และที่สำคัญคนที่มีคู่ต้องบอกว่าช่วงนี้ดวงดีแฮปปี้ในเรื่องของความรักมักจะ ได้อะไรดีๆจากแฟนหรือคนรักของคุณนะครับอย่าลืมไปทำบุญใส่บาตรนะครับกับพระประจำวันเกิดทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของเติมน้ำมันตะเกียง และใช้สีนะฮะส้มเป็นสีแห่งการเสริมดวงในวันนี้นะครับผม ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ อ่าท่านที่เกิดในวันจันทร์ช่วงนี้บอกเลยเครียดเนาะนะครับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันดูยากเหลือเกินนะครับเพราะว่า อ่า มักจะได้เจองานที่หนักๆนะครับเครียดเลยนะการเงินช่วงนี้ก็เก็บไม่อยู่เหมือนกันนะครับได้เงินมาก็จ่ายกันหมดเลยต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับ สุขภาพอ่ะให้ไปทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ให้ระวังเรื่องโรคกระดูกนะครับหรือว่าปัญหาเรื่องของเกาต์นะครับอ่า ปวดตามข้อ คนโสดครับช่วงนี้ก็ยังไม่มีใครเข้ามานะครับ ถือว่าตัวคุณเองยังเข็ดกับ ความช้ำหรือว่าปัญหา ความรักเดิมๆนะครับอันนี้อยากให้ไปทำบุญนะนะครับ คนที่มีคู่อาจารย์บอกเลยว่าช่วงนี้ดวงของคุณ ความรักมักจะได้รับสิ่งดีๆนะครับเพราะว่าได้ไพ่ Wheel of Fortune นะครับได้รับสิ่งดีๆจากแฟนหรือคนรักนั่นเอง ให้ไปทำบุญนะครับปล่อยปลาสิบเก้าตัวนะครับถวายสังฆทานทำบังสกุลให้กับญาติผู้เสียชีวิตนะครับที่สำคัญใช้สีเขียวเป็นสีในการเสริมดวงสีม่วงดึงดูดเงินทองครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารครับมาดูกันเลย นะครับ ห้าเหรียญเหนื่อยหน่อยครับช่วงนี้นะจะทำอะไรก็ต้องคิดวางแผนให้ดีเพราะว่าการเงินยังไม่คล่องตัวนะครับ อ่านะก็พอมีพอจ่ายนะครับพอมาครึ่งๆนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหวังอะไรมากมายนะสุขภาพนะครับนะ การเงินได้ The World นะครับสุขภาพ ได้ Hierophant นะครับเหนื่อยมากนะครับช่วงนี้ให้ระวังเรื่องโรคกระเพาะอาหารเพราะความเครียด นะครับ คนโสดนะนะสามวันละคนโสดเนี่ยช่วงนี้ ดวงยังไม่มีแฟนหรือว่าวันนี้ดวงความรักไม่โดดเด่นเลยนะครับให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดเนาะ อ่า คนที่มีคู่ครับต้องบอกว่าช่วงนี้ดวงความรักของคุณโดดเด่นมากนะครับ อ่า เขาบอกจะเจอคู่ที่ถูกใจแต่จะจุกจิกจู้จี้สักหน่อยนะครับขี้บ่นนะฮะแต่ว่าจริงๆไม่มีอะไรบ่นเพราะรักเท่านั้นแหละนะครับ คนที่เกิดในวันอังคารนะครับไปทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับปล่อยปลาหมอสักแปดตัวเนาะแล้วก็ไหว้พระตรีมูรติด้วยนะครับเสริมดวงเรื่องของความรักให้ดีขึ้น สีที่ใช้เสริมดวงในวันนี้นะครับสำหรับคนวันอังคารก็คือสีฟ้านะครับ ท่านที่เกิดในวัน พุธ นะครับ ว้าวช่วงนี้โครงการโปรเจกต์เยอะมากเลยนะครับ โอ้ต้องบอกว่าดีมากๆในเรื่องของการงานส่วนการเงินครับแหมเป็นคนที่ใจกว้างใจดีนะครับเลี้ยงคนโน้นเลี้ยงคนนี้ก็เลยไม่ค่อยมีเงินเก็บ นะสุขภาพให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะครับ อ่านะตกจากที่สูงบาดเจ็บกล้ามเนื้อมีปัญหานะครับระวังอุบัติเหตุจากแสงไฟด้วยนะครับ ที่สำคัญคนโสดจริงๆความรักคุณดีนะแต่คุณมักจะคิดเยอะคิดมาก กับความรักนะครับครั้งอดีตที่ผ่านไปแล้วนะครับก็เลยมองไม่เห็นความดีที่จะเกิดขึ้น คนที่มีคู่ครับอาจารย์บอกเลยมีการปรับตัวเข้าหากันได้ดีนะครับพูดคุยแล้วก็เป็นกำลังใจกันได้ดีเพราะฉะนั้นอาจารย์ให้กำลังใจนะขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ที่สำคัญมีอะไรก็ปรึกษากันนะครับ คนวันพุธอย่าลืมทำบุญด้วยเอามะม่วงไปถวายพระข้าวเหนียวมะม่วงนะครับมะม่วงกวนนะครับ มะขามมะยมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผักผลไม้ขนมเส้นๆสีเสริมดวงของคนวันพุธกลางคืนนะครับก็คือสีเหลืองอ่อนนะครับส่วนสีเสริมดวงของคนพุธกลางวัน ใช้สีเทานะครับวันนี้นะ มาดูดวงของคนวันพฤหัสนะครับเปิดมาใบแรกเลยนะครับก็คือ กิจการงานต่างๆนั้นได้ไพ่ The High Priestess ความกดดันปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับช่วงนี้ดวงกำลังจะดีนะครับแต่ว่าคุณต้องอดทนนะนะครับการเงินนะครับต้องคอยปรับตัวครับเพราะช่วงนี้การเงินค่อนข้างจะอึดอัดหรือว่ามีปัญหาเข้ามาพอสมควร สุขภาพนะครับ ระวังในเรื่องของการไม่ค่อยได้พักผ่อนนะครับ ปัญหากล้ามเนื้อเจ็บปวดเนื้อปวดตัวปวดหลังปวดเอวอย่างเงี้ยนะครับ แปดถ้วยเนาะ คนโสดสิบถ้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าความรักของคุณโดดเด่นนะ นะครับ จะมีคนมาเห็นอกเห็นใจนะครับ แล้วก็ จะพบรักที่แหม หวานชื่นซะด้วยนะครับ ส่วนคนที่มีคู่อาจารย์บอกเลยว่าช่วงนี้ดวงของคุณ ไปได้สวยเลยนะครับ ความรักมักจะมีความเห็นอกเห็นใจกันนะครับ แล้วก็ มีความ คิดนะครับที่คอยจะช่วยเหลือกันอยู่เรื่อยๆนะครับ นั่นคือไพ่ เทโลแพนเฮโลแพนนะครับ ไปครับ คนพฤหัสครับทำบุญด้วยการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิให้ทำบุญกับพระใหญ่ๆนะครับ องค์พระองค์ใหญ่วัดพระใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะช่วยเสริมดวงเสริมบารมีให้ดีขึ้นครับ แสงไฟเติมน้ำมันตะเกียงก็อย่าขาดนะครับ พฤหัสสีที่ใช้เสริมดวงก็คือสีแดงครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ดวงของคนวันศุกร์ในช่วงนี้โอ้โหจะเริ่มต้นอะไรก็ค่อนข้างจะยุ่งยากสักหน่อยนะครับ มีปัญหาจุกจิกจู้จี้วุ่นวายพอสมควรในเรื่องของคนวันศุกร์ นะครับ เพราะว่าได้ไพ่ หกเหรียญนะครับ แล้วก็การเงินนั้นอย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรครับ เพราะว่า ไพ่ใบนี้นะครับบ่งบอกถึง ความเครียดนะครับ เพราะว่าการเงินนั้นได้มาเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับคนวันศุกร์ สุขภาพระวังเรื่องของ ระบบประสาทนะครับต่อมน้ำเหลืองไม่ค่อยดีอาการแพ้ง่ายนะครับ คนโสดว้าวต้องบอกเลยว่าดวงช่วงนี้มักจะมีคนดีๆเข้ามานะครับ หรือความรัก นะครับกำลังหวานเลยเนาะ สำหรับคนที่มีคู่อันนี้ต้องคอยเปิดใจเปิดเผยกันหน่อยนะครับเพราะได้ไพ่ The High Priestess มันมีเรื่องคอยกดดันทำให้เรานั้นความรักไม่มีความสุขเลยอะนะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ นะก็ไม่สุขอย่างที่ว่านะครับเขาบอกว่าให้ไปไหว้พระแม่ ศรีอุมาเทวีพระแม่กาลีหรือว่าพระตรีมูรตินั้นจะช่วยให้เสริมดวงในเรื่องของการเงินได้ดีครับสีที่ใช้เสริมดวงในวันนี้ นะครับก็คือสีชมพู ดวงคนที่เกิดวันเสาร์จะเป็นอย่างไรนะครับ ช่วงนี้อ่ะนะมาดูเลยนะฮะได้ไพ่ใบนี้หนึ่งดาบนะเขาบอกว่าปัญหาที่คุณเจออยู่มักจะแก้ไขได้ง่ายนะครับขอเพียงแค่คุณมีความอดทนการเงินใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเลย ได้เงินมาก็ไม่ได้เก็บนะครับช่วงนี้เนาะของสุขภาพนะครับมาดูกัน ว่าช่วงนี้ แพนพลันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางภูมิแพ้นะครับอะไรต่างๆเนี่ยต้องระมัดระวังกินวิตามินซีเยอะๆนะลูกนะ อ่ะนะครับความรักเนี่ยเขาบอกว่าช่วงนี้นะครับสิ่งที่คุณอดทนกันมาคนโสดเนี่ยอาจารย์เชื่อว่า กำลังจะได้รับ นะข่าวดีในเรื่องของความรักและคนที่มีคู่อาจารย์บอกเลยว่าช่วงนี้ความรักของคุณนั้นกำลังหวานเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้ นะครับว่าช่วงนี้ ให้ไหว้พระทำบุญบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านนะครับพระภูมิเจ้าที่อย่างเงี้ยนะจะได้มีพรดีๆนะครับมาให้เราที่สำคัญสีดำเป็นสีแห่งการเสริมดวงกับคนวันเสาร์นะครับวันนี้ลาไปแล้วครับโชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ